สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันมืดเลยเนาะ ก็วันนี้ค่ะมิ้งมีไอเดียตกแต่งเคราฤาษีอีกแล้วนะ คราวนี้ค่ะมิ้งจะใช้ห่วงวงกลมในการทำที่แขวนเคราฤาษีนะคะ และเขาสามารถแขวนทิลแลนเซียได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์นี้ไม่เยอะค่ะ ขอโทษทีนะคะ เสียงฝนตกดังมากนะคะ ฝนตกติดกันหลายวันมาก อ่า อย่างแรกนะคะ จะเป็นห่วงโลหะแบบนี้นะคะ จะเป็นห่วงเหล็กค่ะ มิ้งซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ก็สั่งมาจากจีนนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่อันละประมาณ เจ็ด บาทนะคะ ถึงหลักสิบปลายๆนะ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ยมิ้งซื้อมาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะนะคะ แต่ว่าเขาส่งนานนิดนึงนะ ถ้าเกิดรอได้เนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะนะคะ เขามีสีทองด้วยนะ แต่มิ้งเลือกสีเงินแบบนี้มาค่ะ สำหรับห่วงนะคะ มิ้งอาจจะเลือกห่วงมาขนาดแบบนี้นะคะ สิบสี่ เซนค่ะ แล้วก็เล็กสุดของมิ้งเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด เซนนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ขนาดใหญ่สุดของมิ้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบเก้า เซนค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยขนาดเนี่ยเขามีใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ว่าเราอยากให้วง เอ่อ ไอตัวแขวนของเราเนี่ยกว้างขนาดไหนนะคะ แต่ว่ามิ้งเลือกมาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวแขวนนะคะ ตัวแขวนเนี่ยมิ้งอ่ะจะใช้เป็นโซ่แบบนี้ค่ะ อันนี้มิ้งไม่ได้ซื้อนะ จะเป็นโซ่ค่ะที่อยู่ในผ้าม่าน ปลายผ้าม่านเก่านะคะ มิ้งเลาะออกมาเอามาใช้ ถ้าใครไม่มีอะค่ะ ก็ไปซื้อตามร้านต้นไม้ได้ หรือว่าใน Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลวดเกี่ยวหรือว่าเป็นเชือกก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีสเปรย์ที่มิ้งจะเอาไว้พ่นนะคะ แล้วก็ลวดค่ะ ลวดขนาดที่กลางๆนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเล็กมากหรือว่าหนามากจนเกินไปค่ะ มิ้งอาจจะเอาไว้คล้องกับตัวโซ่นะคะ เวลามิ้งจะแขวนเขาแค่นี้เองค่ะ ดัดเป็นตัว S ง่ายๆแบบนี้ และลวดขนาดเล็กค่ะ ลวดขนาดเล็กเนี่ยมิ้งอาจจะเอาไว้มัดห่วงรวมกันนะนะคะ แล้วก็ที่ตัด ลวดค่ะ เท่านี้เองค่ะ อุปกรณ์ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ สำหรับ หนึ่ง ชิ้นนะคะที่จะออกมาเนี่ยเราจะใช้ห่วงวงกลมนะคะทั้งหมด สาม ชิ้นนะ แล้วก็ขนาดค่ะ ถ้าเกิดขนาดใหญ่หน่อยของมิ้งเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเอาห่วงวงกลมนะคะที่มีขนาด สิบเก้า เซนเนี่ยใช้ สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็จะใช้ขนาด สิบสี่ เซนเนี่ยหนึ่งชิ้น ซึ่งขนาด สิบสี่ เซนนะคะมิ้งอ่ะจะเอาเป็นฐานตรงกลางนะคะ แบบนี้ นี่จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ดูนะมิ้งจะเอาห่วงที่ขนาด สิบสี่ เซนนะคะ วางไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำเสร็จขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเป็นรูปประมาณแบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาลวดนะคะมาขด เขาเนี่ยให้ติดกันนะคะ ทั้งสามจุดนี้นะคะ หนึ่ง สอง และ สาม แบบนี้ค่ะ วิธีที่เราจะวางห่วงนะคะ มิ้งอาจจะใช้ห่วงที่เล็กกว่าค่ะ ขนาด สิบสี่ เซนนะ ที่เราจะใช้เป็นฐานนะคะ วางข้างในค่ะแบบนี้ อ่า อย่างนี้นะคะ และสำหรับไซส์ตัวแขวนที่เล็กกว่านะคะ ก็มิ้งจะใช้ขนาด สิบสี่ เซนค่ะ สอง อันนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวฐานเนี่ยมิ้งก็จะใช้แค่ เจ็ด เซนเท่านั้นเองค่ะ วิธีการทำเนี่ยก็เหมือนกัน วิธีการวางก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรัดลวดนะคะ ว่ารัดยังไงทำง่ายมากค่ะ เราอะค่ะตัดลวดเส้นเล็กนะคะ จากนั้นเราก็มัดเขาค่ะ มัดเข้าหากันเลยค่ะ ให้ตัวที่เป็นฐานนะอยู่ข้างบนนะคะ หรือให้ขนานกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามิ้งอาจจะให้เขาเหลื่อมๆและให้เขาอยู่ข้างบนแบบนี้นะ แล้วเราก็มัดค่ะ ต้องใช้ครีมช่วยนะ ขั้นตอนนี้ พยายามมัดลวดเข้าไปนะคะ พยายามมัดให้แน่นๆนะคะ นี่นะคะ มัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะ พยายามให้เขาแน่นๆนะคะ แล้วก็ใช้ครีมนะคะ บีบลวดค่ะ ปลายทั้งสองข้างค่ะ ให้ติดกันเข้าไปนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็มัดอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เราจะมามัดข้างบนค่ะ โอเคค่ะ มิ้งทำครบทั้งสามด้านแล้วนะคะ สำหรับห่วงเล็กนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยมิ้งใส่โซ่แล้วก็ทำลวดเล็กๆนะคะ ไว้ห้อยโซ่แล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไง ก็เอาลวดออกมาค่ะ ลวดเล็กๆแบบนี้นะคะ คล้องค่ะ จะคล้องเป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ บิดปิดลวดอะค่ะ หรือว่าจะสอดแบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ใครทำสวยกว่ามิ้งอ่ะก็ ทำตามวิธีตัวเองได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้มิ้งก็ทำไม่ค่อยสวยหรอก แล้วเราก็จะใช้ ครีมค่ะ หนีบลวดนะคะ บิดเขา ตอนนี้นะมิ้งไม่ต้องเสียงดังแข่งกับฝนแล้วนะคะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วอะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ มิ้งทำไม่ค่อยสวยหรอก แต่ละอันนะ มิ้งทำไม่เหมือนกันสักอันค่ะ มิ้งทำแบบเดิมไม่ได้สักที ห่วงโซ่ค่ะ เราก็จะใช้ครีมนะคะ สองอันช่วยกันค่ะ บิดเขาออก ให้ห่างออกจากกันนะคะ อ่า แบบนี้แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปคล้อง กับ ลวดที่เราทำไว้นะคะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะบิดเขาติดกับให้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้โซ่คล้องแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอ่ะไม่อยากพ่นสีขาวนะคะ ก็เอาไปพ่นกันสนิมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่ามิ้งอ่ะจะเอาไปพ่นสีขาวนะคะ ใครอยากได้สีเงินหรือว่าสีดำก็แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้คือมิ้งไปพ่นสีมารอบนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะพ่นทับอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะไปพ่นเงานะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเขาเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะเอาไปแขวนเคราฤาษีแล้วก็ทิลแลนเซียกันค่ะ อ๋อมีมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่ในคอนโดหรือว่าในห้องพักนะคะ แล้วก็อยากจะมีต้นไม้ตกแต่งในห้องนะคะ เราใช้ต้นไม้ปลอมได้นะ เดี๋ยวมิ้งจะทำให้ดูค่ะ นี่นะคะก็เป็นไม้ปลอมหรือว่าไม้ประดิษฐ์นะคะ ที่มิ้งลองเอามาแขวนดูนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ เอาไว้ตกแต่งห้องก็ได้ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้เนอะ ก็สามารถเอามาตกแต่งในห้องแบบนี้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยจะปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะ หรือปลูกต้นไม้ในห้องเนี่ย เราก็สามารถเอาเขามาแขวนพวกพลูด่างหรืออะไรได้นะคะ เพราะว่าเขาแขวนกระถางแบบนี้ได้นะ นี่ค่ะก็หากระถางที่สามารถวางบนห่วงของเราได้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็วางประดับไว้ในห้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนนะคะ วิธีร้อยเคราฤาษีวิธีแขวนทิลแลนเซียเนี่ยทำยังไงค่ะ สำหรับใครนะคะที่จะเอาไปแขวนทิลแลนเซียเนาะก็วางเขาไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่แบบนี้ น่ารักดีค่ะ แล้วสำหรับวงใหญ่นะคะ วงใหญ่อันนี้นะ มิ้งจะใส่ฮุสตันค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เอง น่ารักไหมคะ เราก็จะได้ที่แขวนทิลแลนเซียแล้วแล้วเนาะ น่ารักดีค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีแขวนเคราฤาษีนะคะสำหรับเคราฤาษีนะคะ มิ้งไม่ได้ซื้อนะ มิ้งตัดเอานะคะ จากพวงเก่าของมิ้งนะคะ ที่มิ้งเลี้ยงเอาไว้แล้วเขาหนาแล้วนะ แล้วก็ฟูเยอะมากแล้ว มิ้งตัดออกมาได้เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดเห็นเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าตรงนี้นะคะ มิ้งก็จะเอาเขามาร้อยนะคะ วิธีร้อยนะก็เหมือนกับทุกคลิปที่มิ้งสอนค่ะ วิธีร้อยนะคะมิ้งอ่ะก็จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่มิ้งบอกก็คือเลือกความยาวที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็พยายามเอ่ออย่าให้ติดสีดำนะคะ ค่อยๆคล้องลงไปค่ะ ความยาวเนี่ยแล้วแต่เราเลยค่ะ ใครชอบยาวเนี่ยก็ปล่อยชายให้ยาวลงนะคะ แล้วก็คล้องลงมาค่ะ แบบนี้ ตวัดขึ้น แล้วก็คล้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เบาๆ ลองดึงดูค่ะว่าเขาอยู่ไหม แค่นี้เองค่ะ คล้องไปเรื่อยๆนะคะ คล้องตามห่วงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จัดๆปรับๆเข้าไปค่ะ เห็นไหม เลี้ยงเขามานานนะคะ ก็ยาวมากเนาะ เนี่ย ตัดไปนะ เดี๋ยวก็ยาวอีกค่ะ ยาวมาก คล้องลงไปค่ะ ความสั้นยาวแล้วแต่เราชอบนะ คล้องลงไปปุ๊บ ตวัดขึ้นมาแบบนี้ และคล้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลองดึงดูว่าไม่หลุดนะ โอเค ได้แล้ว คล้องไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือพวงใหญ่ที่มิ้งร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ มิ้งอาจจะร้อยไม่ได้หนามากนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะหนาแบบพวงใหญ่พวงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นพวงเล็ก มิ้งก็ร้อยไม่ได้หนามากเหมือนกันค่ะ ทีนี้เนี่ยมิ้งอ่ะจะร้อยเพิ่มนะคะ ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ตามจินตนาการเราเลยค่ะ ว่าเราอยากร้อยหนาบางแค่ไหนนะคะ อันนี้มิ้งก็จะสอด ไปนะคะ แล้วก็พัน ลงมาแบบนี้ค่ะ พันแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าให้แน่นมากก็พอค่ะ ค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะคะ พันมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะเพิ่มอีกนะคะ ข้างบนเนี่ยมิ้งรู้สึกว่ายังบางไปอยู่เนาะ ก็จะเพิ่มค่ะ นี่นะ คล้องเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะ พัน ตรงนี้รอบหนึ่ง แล้วก็ให้เขาปล่อยลงมา แล้วเห็นช่องตรงนี้ไหมคะ เราพันเขาอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เนี่ย ตามจินตนาการเราเลยค่ะ อ่า มิ้งว่ามันยังบางไปอีกนิดนึง มิ้งก็จะเสริมนะคะ ค่อยๆเสริมไปว่า เอ๊ะ เราดูแล้วว่ามันสวยหรือยังเนาะ ถ้ายังไม่สวยก็เพิ่มไปค่ะ ค่อยๆร้อยไป นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะทีนี้ค่ะ ตรงกลางนะมิ้งอ่ะก็จะเอาทิลแลนเซียค่ะ วางตรงกลางเขานะคะ นี่น่ารักไหมเอ่ยคล้ายๆอะไรนะห่วงดักฝันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีร้อยเคราฤาษีนะคะ เข้าห่วงวงกลมแบบนี้เนาะไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้สวนเราน่ารักขึ้นด้วยนะมิงว่า โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมานะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น่ารักดีค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียตกแต่งเคราฤาษี Tillandsia นะคะ มิงว่าใช้ห่วงวงกลมแบบนี้ตกแต่งเขาน่ารักดีนะคะเพราะแขวนแล้วว่าสวนเราก็จะยิ่งน่ารักแล้วก็ดูโรแมนติกขึ้นด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ลากันไปก่อนค่ะ เพราะฝนตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ